ได้เป็น family คมาแล้วครับ
ดาวินทำอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้เราวินอยู่ที่บ้านคุณเหล็ก
ที่ไหนนะครับ
บ้านคุณเหล็ก
บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอะไร
อะไรอ่ะ
จังหวัดอ่างทองใช่ไหมนี่เราอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กใช่ไหม บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทองครับ ไปเลย ไหนไปไหม
นั่งรถบัสกัน
ไปแม่ดาวพาดาวินไปเลยครับ
นั่งรถบัสกัน ของจริงอ่ะ
โอ้โห ใช่เป็นรถบัสจริงใช่ป่ะเป็นรถบัสจากประเทศอังกฤษ นี่จะไปตรงไหนต่อครับ โอ้ขับรถสามล้อนี่มีสามล้อด้วย ดาวินนี่ หุ่นเหล็กทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ไหม ดูดินี่เป๋าเนี่ยเขาทำจากรถไถนาใช่ไหมครับ นี่วันนี้ดาวินตั้งใจจะมาดูอะไรฮะ
ได้ไปไหนแล้วอ่ะ
เดินไปข้างในแล้วครับลูก นี่ดาวินใส่เสื้อเหมือนกันเลยไหนดูดิ ไหนดาวินให้เพื่อนๆดูซิดาวินใส่เสื้ออะไร ดาวินนี่บัมเบิลบีเหมือนกันเลยใช่ไหมวันนี้ดาวินตั้งใจจะมาดูอะไรบัมเบิลบีกับออปติมัสใช่ไหมช่วงนี้ดาวินชอบใช่ไหม โอ้หุ่นยนต์เยอะแยะเลยนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง Transfromers หรือเปล่า ลองดูสิ โอ้อันนี้มีบัมเบิลบีด้วยโอ้ อันนี้เป็นบริเวณด้านในนะของบ้านหุ่นเหล็กนะมี นี่ในนี้เป็นห้อง เดี๋ยวดูที่ป่าดูก่อนชื่อห้องอะไร อันนี้เป็นบริเวณด้านทางเข้าดูนี่ เห็นไหม ว้าว โอ้ยดูหุ่นยนต์เยอะแยะมากมาย โหดาวินจะนั่งรถเหรอครับ
น้องมันอยู่ในน้ำน้อง
โอ้ย นี่เบนซ์นะรถเบนซ์เลยนะนี่เขาปิดประตูได้จริงนะดาวินใช่ไหม SL นะ300 SL โอ้โหใส่เกียร์โอ้โหเข้าเกียร์ด้วย โอ้โห ไปไหนครับ
ไปได้
โอ้โห ดูนะสวยมากๆเลยนะ นี่ดู สวยนะแม่ สวยมากเลยอะ นี่เรามาดูใกล้ๆนะ ใกล้ๆเป็นน็อตดูดิแม่เนี่ยเป็นพวกน็อต
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นเศษเหล็กหมดเลยอ่ะ
มันยอดมาก
โอ้ยังสนุกอยู่ เดวินไปเราไปตรงข้างในเยอะแยะเลยนะ
เร็วๆปู่ย่าโดนหุ่นยนต์จับกินไปแล้วมั้งไม่รีบไปหา
ปู่ย่ามาถึงหากันไม่เจอ ดูดิเยอะแยะมากมายเลยอ่ะข้างในอ่ะ เดินจะทั่วไหมเนี่ยวันเนี้ย
ว่ามาแล้วเล็กๆมาอย่างเงี้ยก็คุ้มเนาะเพราะว่าเยอะมากแล้วหุ่นยนต์ก็สวยมากด้วย
ใช่ เดวินทำอะไรครับ โอ้ยควบคุมเหรอเดวินควบคุมหุ่นยนต์เหรอแม่ดูดิ
อะ
โอ้โห นี่เป็นที่ควบคุมหุ่นยนต์นะ ใช่ไหม
ทำอะไรควบคุมหุ่นยนต์
โอ้เยอะ
เขากำลังจะซ่อมหุ่นยนต์
เยอะมาก
ซ่อมหุ่นยนต์
เยอะมากโอ้แม่ดาดูห้องน้ำสวยมากเลยอะ
มีนินจาเต่าด้วยอ่ะ
ไหน ใช่มีเนนตาเต่าด้วย
ดาวินดูน้องหมาดิน้อนดิน้อนหมา
โอ้ยดูวินดูไปขี่เขาเหรอดูวินดูไอ้นี้ดิ
ทำนายนให้เหมือนด้วย นายนด้วย โอ้โห โหดน่าดูเลยครับ
โอ้โห
หมา
ดาวินนั่นไง
มินเนี่ยน
มินเนี่ยน ใช่ไหม
และปู่ย่า
ฮะ
ปู่ย่าไปอยู่ตรง
โอ้ยปู่ย่าลงไปอยู่โรงไหนเนี่ยมีหลายที่เหลือเกิน
ภารกิจวันนี้คือตามหาปู่ย่านะครับปู่ย่าโดนหุ่นยนต์จับไปที่
ป่าว่าน่าจะเข้าทางนู้นไหมแล้วก็เดินอ้อมทางนี้ลองเข้าไปดูกัน
นี่ มันจะอิง
ใช่แล้วมอนเตอร์อิงหรือเปล่า
ชื่อตัวอะไร
<laughs> ดาวินครับ ดาวินเร็ว นี่ห้องน้ำเหรอเนี่ยดูสิห้องน้ำยังสวยเลยดาวิน
โอ้ยดาวินทำไมคนเขาอยู่กันได้อะเขาตัวขาดอะ
เอ้า ดูดิคนตัวขาดครับดาวิน
แม่ห้องน้ำผู้ชาย
ใช่
หาผู้หญิง
ไปเดินตามหาปู่ย่าก่อนเลยตอนแรกอ้าวปู่ย่าหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ปู่ย่าอยู่ในรถนี้
ปู่ย่าอยู่ในรถนี้หรือเปล่า
อยู่ไหม ขับรถนี้ไปตามหาปู่ย่าอีกรอบนึงสิ
อยู่ไหม โอ้มีไฟหวอด้วยเหรอดาวินอย่าลืมเปิดไฟหวอไป <laughs> ใช่ ใช่น่ารักเลยรถเต่าดาวินมีช้างแมมมอสด้วยครับ ตอนนี้ดาวินกำลังชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมกับทรานฟอร์เมอร์
นี่ไงดาวินไดโนเสาร์ลูกเฮ้ยจระเข้
นั่นแหละเตอร์ นี่ไทรเซราทอปหรือเปล่า
โอ้ยดาวินไดโนเสาร์กัดแขนแม่ช่วยด้วย
โอ้ย ที่นี่นอกจากหุ่นเหล็กแล้วยังมีของเล่นมากมาย เอาไปนู่นเราเข้าทางนู้นครับเดี๋ยววันนี้ไงชักโครกใช่ไหม
เอาไว้นู่นเขาเอาชักโครกมาทำรถด้วยอ่ะ
โอ้โหเหมือนเลยอ่ะเหมือนสตีฟจ็อบส์เลย
นี่
เดี๋ยววิ่งชักโครก
เปิดนี้ได้ไหมอ่ะ
เปิดได้ลองดูดิ
เฮ้ยดูดิ มีอึด้วยนะวิน
โอ๊ยเราไม่กดเนี่ย กดดูสิหมดยัง
ใส่น้ำจะหมดเขาเลยกดไม่ได้ใช่ไหมดาวิน
ว้ายส้วมจะเต็มหรือเปล่าใส่ส้วมจะเต็มอะไรฮะจะไปไหนอีกครับเนี่ย
ไปหาปู่ย่า
ไปหาปู่ย่ายังไม่เจอสักทีหลายคันแล้วนะเนี่ย
ก็ยังไม่เจอหรอกดาวินแวะหลายที่
เหม็นจัง
ไปเร็ว ตอนนี้เราออกไปลานด้านนอกแล้วว่าแม่ดาวโอ้โหอย่างอลังการเลยครับ
ถ่ายรูปกับวูดดี้ดาวินวูดดี้
วูดดี้ที่วินชอบอ่ะ อลังการมากดาวิน ดาวินนี่ไงที่ดาวินอยากมานี่เลยที่ดาวินอยากมาเพราะนี่เลยใช่ไหม
ดาวินเขาบอกมีดาวินชอบอะไร
นู่นไปนู่นโอ้โห
ดาวินชอบอะไรครับ บาร์บี้ใส่โยก บาร์บี้ใส่โยก
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นกันใหญ่
นี่มีกำลังพิต้าลูก นี่เอาไปไหมเอาไปไหม นี่ตอนนี้เป็นร่างเป็นออติมัสพรามครับ พาม
ผ่ามพามโอ้โห ดูสิ
ไป
เยอะมาก โหดาวินตื่นเต้นใหญ่
เท้าดิเท้าเขาจะใหญ่กว่าดาวินอีกนะเนี่ย
ใช่ใหญ่กว่าตัวดาวินนี่กับดาวิน ดูดิทำว่าไม่มีอ่ะ แล้วเขาทำเนียนมากดาวิน
นี่ไง รถดับเพลิงเขาชื่ออะไรนะ ปลาหมึกขโมย
อ๋อมีรถดับเพลิงด้วยดาวินชอบรถดับเพลิงมาก
จะเป็นดาวิน ที่จะมี บันไดใช่ไหมดาวินไม่บอก
ใช่ดาวินเขาชอบดาวินเขาชอบรถดับเพลิง ไหนดูดิ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ขับไปไหนครับเนี่ยคุณ
วีวอวีวอวีวอแม่ทำเอฟเฟกต์ให้
ดาวินทำอะไรครับ ไหนดาวินจะบังคับหุ่นยนต์เหรอ
ไม่ได้มาบังคับกันหนูหน่อย
โยบังคับหุ่นยนต์ นี่ไงเดี๋ยวป่าช่วยเดี๋ยวป่าช่วยให้แม่ดาวกินข้าวก่อน อามบังคับเปล่า อามมาไหม
ป๋า
เอาปะ เอาเปล่า
บังคับกันหนูหน่อยดิ
ครับนี่ไงมาหยอดดาวินหยอดเลย หยอดข้างบนครับ ไม่ต้องกลัวดิเดี๋ยววินจะกลัวทำไม2 เหรียญจะไปไหน ไม่ต้องกลัวเขาจะออกมาได้ยังนี่ไงดูนี่มาดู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  นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่โอ้อย่างเท่ดาวินดาวินโยกสิครับโยกเลย โยกดึง ดึง ดึงดึง <laughs> นี่ อันนี้นี่หันซ้ายอืด อืดเจ๋งนะโอ้ดูดิขยับมือได้ด้วยอะ เห็นไหม ดึงดึง อ่ะดันดันดัน นี่นี่นี่อืดอืดเดี๋ยวไปดูดู เฮ้ยขยับได้จริงด้วย <laughs> โยกใจ มันแข็งใช่ไหม แต่วินมันยกได้จริงๆด้วย
จะไปยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยดึงกลับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง <laughs>
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
1, 2, 3, come on!